mac 10 ปืนคลั่ง 10 ทิศ โอ้10 ทิศเลยครับเนี่ย มีอะไรข้างบ้างครับนภาข้าง ลาวาข้างพานาข้าง เอ้า มีแค่ 3 ทิศเอง แล้วอีก 7 ทิศหายไปไหน 10 ทิศนี่มันต้อง 10 กระบอกนะ จะได้อลังการ ไหนขอดูหน่อย ชื่อไทยเนี่ยเขาเล่นเป็นแบบนภาพนา ส่วนชื่อเมืองนอก original เนี่ยเขาเล่นเป็นอะไร อ่านว่าอะไรครับเนี่ย Golden Illusion ความแวววาวสีทอง เป็นไงสำเนียงผมพอผ่านไหม ส่วนอันนี้ Silver Illusion Iron Illusion มี 3 สีนะครับคุณผู้ชม ก็คือสีที่แพงที่สุดเนี่ยจะเป็น Golden สีทอง บวกลั่น 2 แม่น 1 ลบ magazine เป็นเพียงกระบอกเดียวในคอลเลคชันนี้ที่มีลั่นนะฮะ แล้วก็เป็นอันที่แพงที่สุดด้วยเพราะว่าใช้ถึง 180 โทเค็น เวลาถือเนี่ยมันก็จะมีวงสีทองวิ่งรอบกระบอกปืนนะครับ ก็แวววาวสมชื่อจริงๆ รอบนี้ สีที่ 2 เป็น Silver Illusion ความแวววาวสีเงิน ระยะ 2 เจาะเกราะ 1 ลบความเร็วเคลื่อนที่นะครับ อันนี้ก็เน้นยิงไกล ยิงไกลอีกแล้วเหรอ ช่วงนี้ทำไมปืนยิงไกลมันออกมาแย่จัง ตัวปืนก็จะมีสีเงินเงินเป็นประกายออร่าแบบนี้นะฮะ
Okay.
สีที่ 3 Iron Illusion เฮ้ยผมเพิ่งสังเกตว่าอันที่ 2 กับที่ 3 เนี่ย ราคาเดียวกันนะ 150 โทเค็น อันนี้ก็บวก reload 2 damage 1 ลบ mag เป็นปืนสาย reload ลูกเร็วยิงแรงนิดนึง ตัวปืนก็มีความแวววาวเป็นเหมือนสีของเหล็กนะครับ ออร่าเวลาถือก็จะประมาณนี้ มันก็เด่นพอกับอันที่ 2 แหละ เพียงแต่มันคนละแบบกันนะฮะ
Okay.
กิจกรรมนี้นะครับ ผมมองว่ามันน่าจะมีที่มาจากตู้ EVO แน่เลย เพราะใน patch ล่าสุดเนี่ย ตู้ EVO โดนเอาออกไปแล้วนะครับโธ่ไม่น่าเลย ตู้ EVO ที่อยู่คู่กันมา 6 ปี จะไปก็ไปไม่ลามาไม่ไหว กลายเป็นเจ้าตู้นี้แทนนะครับ มีคอลเลกชันปืน 3 แบบ แต่เราไม่ต้องเก็บไอหินแปลงร่าง เก็บไอพวกพิมพ์เขียวแล้วนะ เราใช้เพชรสุ่มโดยตรงเลยนะครับ แล้วคนที่มีหินแปลงร่างทำยังไงอะใช้ไม่ได้แล้วเหรอโธ่เศร้าจัง ในส่วนของการสุ่มเจ้าตู้นี้นะ ผมก็กดรัวเล่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าปืนมันคงจะออกบ้างแหละ เพราะมันโชว์ทั้ง 3 กระบอก แต่ที่ไหนได้ปืนไม่มาเลยนะ มาแต่โทเค็นล้วนๆ ก็เลยต้องสุ่มเก็บโทเค็นจนครบ 180 อัน แล้วก็เอาไปแลกสีทองนะ เพราะว่ามันเป็น skin แรกที่มีบวกลั่นของ mac 10 ด้วยนะสรุปแล้วกิจกรรมนี้ผมโดนไปทั้งหมด 2,700 เพชร หรือประมาณ 750 บาท เรียกได้ว่าราคาแพงเอาเรื่องเลยนะครับ วันนี้เราจะเล่นปืน mac 10 กันในโหมดโดดร่มนะครับ ปืนนี้ปกติผมชอบเล่นใน 4v4 แต่วันนี้เราจะลงโดดร่มใหญ่เลย ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเหมือนกัน ซึ่งเซต skill ที่ผมใส่มาเนี่ยจะเป็นเซตที่ค่อนข้างประหลาดนะฮะ เราจะใช้เป็นเซตซานติโน เคลลี่ ลูน่า โจตานะฮะ เป็นเซตที่เอาไว้เกรียนคน
Okay.
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะโดนคนเกรียนกลับหรือเปล่านะ ก่อนอื่นต้องหาปืนกันก่อนนะครับ ลงกันที่เมืองไพอีกแล้ว แหล่งยอดนิยมในปีนี้ ปี 2023 นี่แหละ ที่ไหนปรับเปลี่ยนใหม่เนี่ยจะมีคนแห่ไปลง ลงกันเหมือนแล้งลง ลงกันกี่สิบคนไม่รู้ แต่ที่รู้ๆเนี่ยรอดกันอยู่คน2คน ที่เหลือแตกหมด นอนเฝ้าเมืองพีกันอยู่นี่แหละ อบอุ่นดี เฮ้ย นี่ไงตัวอย่างของคนแตก วิ่งมาเก็บของไม่ดูเลย เพราะหนุ่มไม่ดูคนเลยนี่มันสถานที่ยอดฮิตนะรู้ไหม ว่าแต่ปืนผมอยู่ไหนครับเนี่ย เริ่มมาก็ได้ไบซัน ไบซันหรือไบสันหรือไบซัน ไอ้วันที่ไม่อยากได้เนี่ยเจอจัง แต่วันที่อยากเล่นเนี่ยไม่ค่อยจะเจอ
ของอยู่นี่
อะไรนะ ของอยู่นี่ เหมือนแจ็คกี้จะเจอแล้วนะ มีคนมาด้วยมันก็ช่วยกันหาแบบนี้นะครับ มาเจอกันตั้งแต่ต้นเกมเลยปืน mac 10หยิบมายิง
ขอบคุณนะ
อ๋อ เดี๋ยวนี้เวลาเก็บปืนที่เพื่อน mark ให้ก็มีเสียงขอบคุณเหมือนกันเหรอ เหมือน GM เขาปรับให้ถ้ามีใครมาทำอะไรเพื่อเรา เช่นชุบชีวิตหรือ mark ของให้ก็จะมีเสียงขอบคุณต่อท้ายทันทีเลยนะครับ มาดูปืนกันนะฮะ และนี่ก็คือ skin ใหม่ mac 10 Golden Iridescent ความแวววาวสีทองนะครับ ชื่อไทย แม่สำเนียงภาษาผมนี่ชาติไหนเนี่ย น่าจะชาติหน้าแน่นอน ชาตินี้น่าจะไม่ได้พูดแบบนี้ เก็บไว้ใช้ชาติหน้าชัวร์สุด เดี๋ยวเราจะไปหาคนยิงกันด้วยปืน Golden Iridescent น้ำลายเต็มไมค์เราจะออกเดินทางตามหาคน เฮ้ย ใครมันอยากเกิด อยากเกิดเลยเปิดมา นี่แน่ นายกบน้อยหัวลั่น เป็นไงล่ะ ไม่รู้จักปืนเดียวเสียนซะแล้ว มันยิงนิ่งดีนะ ถ้าเกิดว่ายิงระยะประมาณนี้ ระยะประมาณนี้คือระยะกลางนะ มันจะลากเข้าหัวง่ายมากครับ เป็นปืนที่ยิงหัวสนุก แต่ยิงตัวเนี่ยไม่ค่อยหนุก เพราะมันเบาจัดเลย มันไม่เหมาะยิงอัดตัวนะครับ ถ้าจะเล่นนี่ต้องแบบว่านิ่งๆอ่ะ ลากหัวแบบนิ่งๆ เข้าทุกเม็ดเลย แต่ตายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ต้องดูอีกที บางทีถ้าเกิดเจอศัตรูเขาใช้ปืนแรงกว่ายิงเรา เราก็อาจจะตายก่อนได้นะ เพราะว่า mac 10 มันยิงเบามากนะครับ เบาแบบเบาเลยอ่ะ เบาแบบรู้สึกได้เลยอ่ะ มันเป็นปืนระยะกลาง ไม่ใช่ระยะไกล แล้วก็ไม่ใช่ระยะไกลด้วย ทวนอีกครั้งหนึ่งนะ ค่าสถานะ skin นี้มันบวกแม่น2ลั่น1ลบแม็ก ลบแม็กเนี่ยไม่ดีกระสุนหายไปหน่อยนึง แต่ว่าได้ลั่น1มา ถือว่าดี เฮ้ย ใครวิ่งลงเขา เนี่ย ยิงไกลดอกละ 11 17 18 เอ้ย 2 คนนี่ว่า มาด้วยกันบอ เขาจะเล็งหัวผมปะเนี่ยทำไมยืนล่อลูกปืนเอ้าไอวอลหลุดนะเพื่อน ทำไมตัวเขามีแสงแสงกระทะหรืออะไรไหนดูดิสู้กับแสงระเบิดไอวอลได้เปล่าบึ้ม เจอแสงเขียวเข้าไปเสี่ยวแน่นอน อุ้ยยิงลำบากอะมุมนี้ไอตัวไกลก็วิ่งซะด้วยผมปล่อยซานติโน่เลย ปล่อยซานติโน่ขวาแล้วฉีกออกมาสับซ้ายล่วงหนึ่ง สับขวาและวาร์ปไปหาซานติโน่และไอวอลปิด แม่ combo ผมเสียเลยกะจะวาร์ปมาแล้วยิงสวยๆไอตัวนี้มายิงกดผมซะงั้น เนี่ยวันนี้เราเอาซานติโน่มาเล่นเกียนแบบนี้นะครับ เราจะเล่นสไตล์ปล่อยล่างไปทางซ้ายและตัวเราไปขวาเฮ้ยสองคน วิ่งสามคน สับยิง เดี๋ยว สับยิง ไกลไปไม่ดีไกลไปมันเบาสับยิงอุ้ยแตกอยู่นะ รัวนะ ปกติก็รัวอยู่แล้วบวกลั่นหนึ่งเข้าไปอีกรัวขี้แตกแต่ว่าเบาเหมือนเดิม ตีนี้มัน3คนเลยนะมันไม่ใช่แค่คนเดียวผมจะโดนลุมไหมครับเนี่ย โอ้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  ใจเย็นน้องชาย น้องชายกะเอาตายเลยนะเนี่ยแล้วตรงนี้เขาตั้งไอวอลในเมืองทำไมอ่ะเขาบวกกับอีตี้เหรอไม่น่าจะใช่แค่ผมคนเดียว วิ เห็นอีก เนี่ยพอมันเจอใกล้ๆมันยืนยิงแลกไม่ได้นะครับความแรงสู้ไม่ได้เลย เฮ้ย เล่นระเบิดเหรอ เอาแจ็คกี้เป็นอะไรกันอะลมแดดหรือเปล่ารอก่อนนะติดตัวนี้อยู่ถ้าผมโดดเข้าไปชาร์จเลยจะรอดไหมเนี่ย แต่ถ้าเจอลูกซองผมว่าไม่รอด เฮ้ย เป็นแก๊ง ไปคุยกับระเบิดก่อน แม่เล่นยากเลยสแนปยิงไป ตอดไปเรื่อยๆไม่หวังตายนะหวังเจ็บ ไอวอลปิดอย่างนี้มันยิงยากรู้เปล่าปล่อยซาติโน่เฉียงขวาไป วิ่งล้อซ้าย วิ่งล้อซ้ายสับยิง สับยิง สับยิงล้มหนึ่งวาร์ปซานติโน่ สับยิงอุ้ย combo เสียอีกแล้ว
Unstoppable!
กาจะวาร์ปมาแล้วยิงสวยๆแล้วยิงสวยๆติดรั้วเฉย มาวัดกันหน่อยดิเพื่อน mac10 ระยะนี้พอได้อยู่นะถ้าไกลๆอ่ะ ก็มาดิ เม็ดละ13ต่อให้ มาดิเอ๊ะ มี ice wall ปิดหน้าทำไมไม่ยิงสู้กันไปเลยปิด ice wall ทำไมครับเนี่ย14ยิงเบาแต่ยิงรัว18วิเกาะเริ่มแหกนะเนี่ยเกาะเริ่มแตกนะมันแรงขึ้น เกาะเริ่มแตกนะเนี่ย ชุบแจ็คกี้ก่อนแจ็คกี้ตัวตึงล้มดังตึงนั่นแหละทุกวันเลย ล้มไม่พักเลยพื้นร้องไห้แล้วเนี่ยเป็นล้มใส่พื้นบ่อย เดือนนี้ช่อง PojzPlaza มียอดรับชมจากผู้ติดตาม 52.2% เลยนะครับแต่คนที่ยังไม่ได้ติดตามก็มีถึง 47.8% เลยนะฮะเพราะฉะนั้นใครแวะเข้ามารับชมบ่อยๆรบกวนช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้ถึง10 ล้านซับไวๆนะครับ เดี๋ยวไปเอารถก่อนซื้อไว้เมื่อปีที่แล้วจอดอย่างเดียวไม่ได้ขับเลยยางเยิงแบนหมดแล้วมั้งเนี่ย คนขับไปไหนก็ไม่รู้ไม่รู้อะไรสักอย่างไม่รู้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 
รู้ไม่รู้ผมไม่รู้ไม่รู้
ดูดของก่อนนะครับเมื่อกี้ยิงไว้หลายตัวจัดไม่ได้เก็บเลยเติมเสบียงก่อน วันนี้เราเล่น SMG มันต้องตุนกระสุนเยอะหน่อยเพราะว่าปืนมันลั่นกระสุนมันหมดไวแล้วมันยิงเบาด้วยไปออกเดินทางเอ้าหลังคาหายไปไหนเนี่ย จอดนานเกินหลังคาโดนงัดไปขายไม่เป็นไรยังมีน้ำมันอยู่ และกุญแจนี่เสียบคาที่รถเลยใช่ไหมคือขึ้นมาถึงเหยียบได้เลยไม่ต้องสตาร์ทเครื่อง รถนี่ก็ดังแต่ท่อล้อไม่ไปแล้วแจ็คกี้วิ่งไปไหนเนี่ย เดี๋ยวก็ล้มอีกนะ โว้ย ลงเนินหน้าเกือบทิ่มเดี๋ยวต้องไปฟ้องเทศบาลอบต freefire แล้วทำถนนไม่ดีเลย แล้วใครเขามายิงอะไรอยู่กลางถนนเฮ้ยซ้ายก็มีนะ แจ็คกี้ขอกำลังเสริมด่วนตรงนี้มันมีเหลืองมันมีคนบวกกันอยู่กลางถนนเลยกลางวันแสกๆนะเนี่ยแถวนี้มันเถื่อนจริงเว้ย
อาจารย์ตัวเอง
เอาแล้วยืนนิ่ง ยืน บีบีไข่เจียว คนใดที่ถูกเจียวก็คือคนเดียวที่ถูกใจ เอ๊ะอะไรตัวนั้นเขาไม่เข้าวงเลยเนี่ย วงจะกินเอานะเพื่อน เพื่อนเล่นอะไรอ่ะหุ้ย เดี๋ยว ลูกซองมาจากไหน ปล่อยร่างแยกทิ้งไว้ก่อน เมื่อกี้ใครล่อผม วับมา ถอยแทบไม่ทันโดนลูกซองยัดเอ้าคนละตี้เว้ย สวยเด ยัดเดอย่างนี้สับยิงเด เอาระเบิดไป เอาไปอีกลูก ตัวนี้เปล่าที่ยัดลูกซอง วิ่งเข้าบ้านเหรอ ไปไหนน่ะ ชุบเพื่อนหรือเปล่า ล้มเป้าแจ็คกี้กำลังซ้อน ฮั่นแน่ ตั้งไอวอลค่ายกลแบบนี้เหรอมันต้องเจอวิชาระเบิดลงอาคมสลายค่ายกล เจอคาถา Fire in the hole บุ้มเฮ้ยไม่โดนได้ไงไอ้นี่มันคนมีของ เอาไปอีกลูก เต็มเต็ม เสี่ยวไป ไปเลยนะ เอ้าแจ็คกี้ ลมแดดอีกแล้วเหรอโธ่เจอหิวขนมยิงหัวเดี๋ยวชุบก่อนอยู่ใกล้ตู้พอดีไม่เป็นไร เหรียญเยอะ แต่ว่าซื้อได้แบบตั๋วธรรมดานะตั๋วพิเศษมันหมดแล้วขายดีจัดคนแย่งกันซื้อไหนตัวไหนมันล่อแจ็คกี้เมื่อกี้ ไอวอบานเลยนะเนี่ยแถวนี้แสดงว่าเพิ่งจะมีเหลือง เฮ้ยนี่ไง ยืนนิ่งยืนนิ่ง เอ้าตาย จะยิงหัวแต่มันดีดลงตัวแต่ตายอยู่ดีทำไมเขาวิ่งมานี่อ๋อเขาจะเข้าวงใช่ปะแล้วเจอกับใครนายเจอกับใครใครก็ไม่รู้อ่ะ แล้วเราก็มาหลอยหลังเขาเอ้าแจ็คกี้อีกแล้วเหรอ นี่แน่ทำอะไรเหรอตัวนี้หรือเปล่า เฮ้ยไม่ใช่มันมีสองคนเมื่อกี้ไม่ทันมองชื่อ ไม่รู้ตัวไหนน่าจะโดนแก๊งนี้ลุมแป๊บนึงนะเดี๋ยวล้างแค้นให้หยอด RGS ไป ดันเข้ามาดิไอวอลสวยนะเราอ่ะ เอาไปหนึ่งลูกก่อน บึ้ม ละลายนะไอวอลละลายนะไม่ออกด้วยอ้าวไม่ออก นี่แน่นั่งงัดหัว นี่แน่อุ๊ยอยู่ตรง airdrop 2คนอย่างนี้มันต้องเจอ ดันกระชับพื้นที่เข้ามา เสกระเบิดซ้ายลงอาคมตามด้วยขวาลงอาคม บึ้มเอา กันได้อีก เอานี่ไประเบิดหิมะเอาระเบิดน้ำกรดไปอีกลูกสแนปยิงสวนและท่าไม้ตายปล่อยซานติโน่ล่อขวาวิ่งจุกออกซ้าย ยิงล่อหนึ่ง ยิงล่อสองยิงล่อสามและวาร์ป และยิงล่อสี่และยิงล่อห้า หมดตี้ ในที่สุดคอมโบซานติโน่เราก็ทำสำเร็จได้กับตี้สุดท้ายแม่คุ้มไหมเนี่ย ปล่อยซานติโน่วิ่งฉีกไปทางขวาก่อนแล้วระหว่างนั้นเราก็วิ่งบูทางซ้ายสับยิงสับยิงไปเสร็จแล้วพอล้มคนหนึ่งเราก็วาร์ปไปที่ซานติโน่แล้วก็หันมายิงข้างหลังศัตรูอีกคนหนึ่งโอ้โห step นี้บอกเลยเล่นโคตรลำบาก